SPG_Thailand ฝากกดไลค์ Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆ น้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่สนับสนุน SPG_Thailand ครับผม สนับสนุน SPG_Thailand ได้ที่นี่เลย
อยู่ข้างล่างนะตัวอยู่ข้างล่าง
เจ็บเจ็บ
ขับรถมาขึ้น
หล่นแล้วหล่น แล้ว
Has been delivered.
เฮ้ยเบอร์สองผม
ลวงหนึ่ง
โดดมาใช่ปะ
ลวงหนึ่งลวงหนึ่ง
ยิงป้องไม่เป็น ตอนนี้
มีกรอบแตกเลยเนี่ย
ตรงไหนวะ
The revived flight will arrive in 1 minute.
เฮ้ยไม่มีใครมารับเลย ไม่มีรถเนี่ย ไม่รถละ
ตายตายตาย งานโดนระเบิดไป ยิงรถอีกตัวมันไปไหนวะ
อ๋อนี่ไอ้เหี้ยโอ้โหคุณคิดว่าสไนใครสไนเพื่อนไอ้เหี้ย
ปีไปแดก
โวยมันก็หัวซะ นี่ไงไอ้สัตว์ลองมาเถอะ
ไหนเหี้ยกูยิง RPG ไปหามึงเมื่อกี้ แต่ว่าไม่เห็นตัวเลย
พี่ขอยิงไปละ นี่อ่ะ ตายหาซะให้เขีย วงบีบนะ40 วิวงเจ็บด้วยวงเหี้ยอะไรอย่างไร วงสุดท้ายอ่ะ ตัวเดินมาเล่นขึ้นบนเขานะเลขหนึ่งไม่รู้ใช่นะ ไม่ใช่ตีหรอก
Air.
สวยพี่ วงบีบ20 วิอ่ะ
Chip terminal is almost ready.
เฮ้ยข้างล่างมี ใช่ใช่พี่ข้างล่างมีแล้วก็บนเขาเขาฝั่ง นู้น
Airdrop has been delivered.
เอาบินไหมบินไหมบินไหม
ยังเพื่อน
บินเปล่า
แล้วก็นี่ฝั่งนี้มีบ้านนี้
เฮ้ยโหใครยิงวะที่เราอ่ะ
สวยพี่ ใช่ใช่ตีเรา
The safe zone is collapsing.
SPG_Thailand ฝากกดไลค์ Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆ น้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่สนับสนุน SPG_Thailand ครับผม สนับสนุน SPG_Thailand ได้ที่นี่เลย